ต่อไปนะคะข้อสุดท้ายนะคะ
ตอนท้าย
ตู่หรือป้อมคะ
สวัสดีครับนี่คือรายการโอฮาน่า
มีเปิดตัวอย่างนี้ด้วย ไม่เคยเจอ
ยุคนู้นเลยสมัยนู้นเลยที่เราพูดพร้อมกันเนี่ย
สวัสดีครับพวกเราโอฮาน่าสวัสดีครับพวกเราโอฮาน่าสวัสดีครับพวกเราโอฮาน่าครับผม
สวัสดีครับพวกเรา
โอฮาน่า
สวัสดีครับพวกเรา
โอฮาน่าเย้
ลุกเลย ก็คืออยากจะย้อนกลับไปให้รู้ว่าพวกเราผ่านอะไรมากี่ปีแล้ว วันนี้ครับผมเป็นเกมที่มีชื่อว่าจุดจุดจุดออจุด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 ตึ๊ดหรือตึ๊ด
ตึ๊ดหรือตึ๊ด
ก็จะมีเราจับคู่กันเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าพวกเราใจตรงกันหรือไม่ จะมีอยู่2ตัวเลือกกันสมมติอย่างเช่นว่าดินสอยางลบเราก็เขียนไปว่าอะไรก็ได้แล้วก็มาเปิดพร้อมกันถ้าเกิดตรงกันก็ถือว่ารอดไปถ้าเกิดไม่ตรงกันก็ถือว่าไม่รอดไปเข้าใจนะ โอเคมากำแบหาคู่กันก่อนจับคู่กันกำแบ
เฮ้ย
กำแบ
เฮ้ยง่ายเลยง่ายเลย
ง่าย
ง่ายเลย อ้าวคู่แรก โอเคครับผมคู่แรกนะครับผม
ภูเขาหรือทะเลครับ
เฮ้ยอะไรนะเอาเลยเหรอ
เอาเลย
ภูเขาหรือทะเลใจเราตรงกัน
ถูกต้อง
ตอบน้ำตกกูจะตอบให้เลย พร้อมแล้วเปิดพร้อมกันนะพร้อมแล้วเปิดพร้อมกันนะ บอกพร้อมแล้วเปิดพร้อมกัน
คนที่ว่า
เลย
ขอโทษ ตอบเลยเลยเลย
อะไรอะไรวะมึงเข้ากันแค่นี้ไอ้นี่ตกไม่เข้าเลย
รอบสองรอบแรกตรงกันแล้ว
ต่อไปเลยนะคะ เหล้าหรือเบียร์
สองเหล้าหรือเบียร์
เอาแล้วเอาแล้วเบียร์ครับ
ไม่น่ายากนะ
ก็ต้องได้ยินเดี๋ยวนะ
มึงอย่าใบ้กันทางคำพูดอ่ะ
ไม่ต้องเงียบดิสัตว์เงียบไปดิ
ถ้าใบ้กันดิ
ถ้าพร้อมแล้ว1 2ไปเลยเฮ้ยเหมือนกัน
ข้อที่3กลางวันหรือกลางคืนครับ
เฮ้ยโอ้โห
นี่มันใบ้กัน
มันใบ้ทางคำพูด
อะไรใครจะไปรู้เว้ยโอ้โหอย่างเงี้ยมึงรู้อ่ะ
ไม่ต้องพูดมาได้กดแล้วไม่พูดเลย
กี่โมง
1 2ไปเลย กลางคืนกลางคืน
ไม่เหมือนกัน
เหมือนดิ
เหมือน
เหมือน
ตกเลยไม่เขียนให้ครบอ่ะ
คืนเหมือนกัน
เมื่อกี้เขียน โอ้ยสัตว์เข้ามันจริงไม่ได้เขียน
ข้อที่4ชุดนอนผ้ามันหรือว่าลายดอก
ผ้ามันหรือลายดอก
ผ่านเลยรสนิยมแล้วว่ะ
ผ้ามันหรือลายดอกมา1 2ไปเลย
ลายดอกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามันดีที่มันเรื่องเปิดแอร์เย็น
อ๋อผู้หญิงเหรออ๋อนึกว่าใส่เองอ๋อนึกว่าใส่เองอ๋อนึกว่าใส่เอง ใส่ลายดอก
ใส่เองอะไรดอกเลย
ลายดอกนี่
เคยดู
ต่อไปนะคะข้อที่5ค่ะรถเครื่องหรือรถยนต์ค่ะ
รถเครื่องหรือรถยนต์โอ้โห
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เอา
มอเตอร์ไซค์รถยนต์ เขียนมอเตอร์ไซค์เป็นครับ
ผมเขียนมอเตอร์ไซค์เป็นนะ
เฮ้ยเอาไม่ได้
เฮ้ย
กูบอกว่าไม่ต้องพูด ต่อไปนี้นะ ถ้าได้โจทย์เสร็จปุ๊บมันพูดปุ๊บตีก่อนเลยนะโอเค
ข้อนี้ก่อน
ถ้าพร้อมแล้วเปิดเลย
โอ้ยเหี้ยคนนึงบอกมอเตอร์ไซค์คนนึงมอเตอร์ไซค์เขียนถูก
เขียนมอเตอร์ไซค์เป็นไหมยิ่งมั่วจังวะ
มาคำต่อไปเลยครับผม
ต่อไปข้อที่6นะ
ข้ออะไร
ข้อที่6
โอเคครับได้เลยครับ
ข้อนี้คือถูกไปกี่ข้อแล้วถูกไป4ผิด1นะครับ
ผมสั้นหรือผมยาว
เฮ้ยอันนี้
ไม่ต้องพูด
ปื๊ดเลยปื๊ดมาเลยปื๊ดเลยปื๊ดมาเลยปื๊ดเลยปื๊ดมาเลย
พูดอีกแล้วพูดแล้ว พร้อมแล้วเปิดเลย
ข้อที่7สวยหรือว่าน่ารักคะ
โถ อะไรอะไรนะ
คิคุคิคุคิคุเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาใหญ่
ไม่คือปั๊มคนเดียวไง บ่นกับตัวเองไง
คิดคู่
มึงจะใบ้ว่าอะไรถ้าบอกว่าคิดหัว
ขี้เหร่มั้งไอ้สัตว์ ไปหนึ่งสองเปิดเลย
คือแบบ
มันโกงไงอ่ะ
ถูกเลย
ที่กันดีเลย
ข้อที่8นะคะ
ข้อที่8แล้ว
บุฟเฟ่หรือว่าอาหารจานเดียวค่ะ
มาครับเขียนไปแล้ว
หนึ่งสองเปิดเลย จานเดียวเหมือนกัน มาคำต่อไปเลย
ข้อที่9นะคะ indoor หรือว่า outdoor
แปลว่าอะไรอ่ะ กูไม่รู้ความหมายอ่ะ
ในกลางแจ้งหรือว่าในอาคาร
อ๋อ
พร้อมแล้วเปิดแล้ว โอ้ เดี๋ยว อันเนี้ย indoor โอเคถูกต้องภาษาอังกฤษหรอมึงอันนี้แบบเอ้าดอ เอ้าดอ ได้อยู่
ต่อไปนะคะข้อสุดท้ายนะคะ
สุดท้าย
ตู่หรือป้อมคะ
ไม่เขียน
คนเฉยๆคน
แหละ
เฉย
ตู่ทอนป้อมอัศนี
ชอบป้อมอัศนีหรือชอบพี่ตู่ภพธรเพลงผลงาน มาถ้าพร้อมแล้วเปิดครับ
วิ่งเลย
คนละพันคนละ
มึงอะไร ตู่อัศนีป้อมอัศนีเขาชื่อป้อมอัศนีปะ
ใช่
โอเคอย่ามาให้เจออีกเลยเจอเลย เฉยๆไปเลยดีกว่า
โอเคสรุปคะแนนถูกไป7ข้อครับผม
ไม่น่าทำมาแล้วถึงเขียนไอ้เหี้ย
โอเคคู่ต่อไป ต่อไปเป็นคู่ของเดอะมีแล้วก็เดลนะครับดูว่ามันจะมีใจตรงกันขนาดไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มข้อหนึ่งเลยครับ
ข้อแรกครับ
คุณบัจจักครับเริ่มข้อหนึ่งได้ทันทีสามารถเล่นตลอดเวลาได้เลยคุณบัจจักพร้อมแล้ว
พร้อม
ให้เล่นเมื่อไหร่ไปตามกูด้วยเว้ย
พร้อมนะคะข้อแรกค่ะของคาวหรือของหวาน
เฮ้ยโอ้โหไอ้เจ้านี่เป็นไงวะหน้าก็ใจอยู่ด้วย สปอนยิ้มกุ้งกิ่มนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1โชว์
ปั๊บ
ว้าว
ชอบกินบุฟเฟ่เนื้อเหมือนกัน
ถูกไปหนึ่งข้อแล้วนะครับ
คนที่ชอบแดกข้างข่าวเลย
ต่อไปข้อที่2นะคะ ดูหนังฟังเพลง
เฮ้ยอันนี้ก็ easy easy
พูดทำไมไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ต้นสดเลยเนี่ย
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1หมด
ครับ
เฮ้ย
รู้กันรู้กันรู้กัน
ในเฟซไอดีเดียวกัน
แต่ไม่มีไอเดียกันคนละ user เฉย
อ๋อเดี๋ยวมันชอบดูหนัง
ข้อ3นะคะ
ข้อ3
เดินห้างหรือว่าตลาดนัด
เฮ้ยจะแอร์หรือว่า outdoor อ่ะจะแอร์หรือว่าแดดอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
พูดบ้างอยู่ไว้
พร้อมแล้ว3 2 1หัน
ไป
โอ้ยโอ้ย
ตีกูหนักจังว่าไม่ได้ฝั่งนู้นไป
ได้มือก็ถือว่าพลาดทำไมเหตุผลทำไมถึงชอบตลาดนัด
กูถือเสื้อผ้ามือสอง
เหตุผลทำไมถึงชอบหนัง
ที่แล้ว
ต่อไปข้อที่4นะคะดื่มหรือว่าสูบ
เฮ้ยสูบอะไรดีกว่า
คนนี้คู่เลย
สูบน้ำชอบดื่มน้ำหรือว่าสูบน้ำ โอเคครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1หันปึ๊บดื่มมาดื่ม ดื่มมาดื่มเพราะว่าพวกเราไม่มีใครสูบอยู่แล้ว
ใช่ถ้าเป็นอู๊ดก็อาจจะต้องตอบสูบ
เป็นอย่างนั้นไปเอาวันนี้อู๊ดไม่อยู่ครับอู๊ดไปไหนสบอล โอเคโอเคข้อต่อไป
ไม่เว้นช่องว่างพูดเลย
ข้อที่5นะคะอาบอบนวดหรือว่าคาราโอเกะ
เอาเรื่องมันต่างกันตรงไหนวะ
ต่างกัน
ต่างกันไง
ร้องเพลงไง
นั่งลงมาต่างกันยังไง
คาราโอเกะร้องเพลง
แล้วอาบนวด
เอานวดไป
ไม่แล้วสบอลอ่ะสบอลไปดื่มเขาในห้องคาราโอเกะ
ฮะ ไอ้ละทีนี้เปิดโอกาสให้กูพูดเชียร์
พร้อมแล้ว3 2 1หัน อาบนวดกับอัดสำชัญอะไรอะเขียนอะไรอะ
อาบนวด
เขียนที่อะไรวะเนี่ย
โอ้โหเอานวด
ตรงกันอ้าว
นะคะข้อที่6ค่ะข้อที่6บนเตียงหรือว่าระเบียง
บนเตียงหรือระเบียงอันนี้เกี่ยวกับกิจกรรมอะไรไม่อะไรก็ได้อะไรก็ได้อยู่ท่านเลือก
ออกกำลังกายค่ะออกกำลังกาย
ออกกำลังกายบนระเบียงพ่อมึงอะกำลังกายถ้าพร้อมแล้ว3 2 1หัน เฮ้ยถูกต้อง ใจตรงกันใจตรงกัน
ข้อที่7ค่ะข้อที่7เหล้าหรือเบียร์
โอ้ยนิ่งเลยรู้เลยรู้กันรู้กันโอ้โหเขียนหน้านี้ก็ต้องรู้กันแล้ว3 2 1หมุนไป เหล้ากับเหล้าครับ
รีเจนซี่บลันดีไทย
รีเจนซี่บลันดีไทยครับผม
ใช่
ต่อไปคำที่8กลัวเมียหรือไม่กลัว
3 2 1หมุนเฮ้ยไอ้เหี้ยมันตรงกัน
ไม่กลัวไม่กลัว
ทำไมตรงกันตลอดเลยวะ
เขาเรียกว่าเคารพไม่กลัว
ให้เกียรติ
ดีดีไป
ต่อไปข้อที่9ค่ะบุฟเฟ่หรือว่าอาหาร
บุฟเฟ่หรืออาหารจานเดียว เฮ้ยตรงกันอีกแล้ว
เอ้ยบุฟเฟ่
บอลไม่ตีนั่งวะ ฮะ
โอ๊ย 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 วี วี โอ๊ย
ไอ้หน้า ข้อสุดท้ายนะคะข้อที่10 Remember หรือว่า Sweet Duck
เฮ้ยร้านชื่อร้าน Remember หรือ Sweet Duck เป็นชื่อร้านที่เราไปกันบ่อยๆโอเคดิวได้แล้วแต่พี่มินก็ได้แล้วถ้าพร้อมแล้วเปิด เย้ Remember
เฮ้ยโหดว่ะคู่กูอะแม่ง
เหี้ยผิดข้อเดียวไอ้สัตว์เราผิดข้อไหนวะอ๋อตลาดกับห้างไอ้เหี้ย
อันนั้นแค่ไปคิดแทนกันเฉย
ใช่
สรุปหน่อยเท่าไหร่นะ
ได้9คะแนน
โอเคไม่ได้คะแนนรักกันมาก ชนะคู่อาไป
เย้
ต่อไปจะเป็นคู่ของซาบอนและปกป้องนะครับ
มะม่วงเปรี้ยว
อะไรไม่ยังไม่ถามเลยยังไม่ถามเลย
ถ้าพร้อมแล้วข้อแรกนะคะกลางวันหรือกลางคืน
ผิดเปล่า
ยัง ถ้าพร้อมแล้วจะวาดรูปทำไมล่ะ ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เปิด
ว่า
ถูกต้อง ว่าใจตรงกัน
คนกลางคืน
มีสัญลักษณ์ไหมบอกว่าเอ้ยดีใจจะเจอคู่กัน
ไม่มีเพราะเรารู้ใจอยู่แล้ว
โอเคกูเหนื่อยแล้วทีนี้มา โอเคนะครับ
ข้อที่2นะคะชุดนอนผ้ามันหรือว่าลายดอก
เฮ้
ยอันนี้ยาก
อันนี้ยากแล้ว
มันมี
ใช่ใช่เพราะว่าเมทาบอลชอบใส่ เสื้อวิ่งไม่มี choice
สปอร์ต
ใช่ sport sport girl ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3พันครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนกันเลย
ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
เรียกว่ารสนิยมเดียวกัน
ก็สปอร์ตไม่ใช่เหรอฮะออกกีฬาเกมวิ่งเอาบอลลูกวิ่งอ่ะ
สปอร์ตลูกวิ่ง
ต่อไปข้อที่3นะ
ข้อที่3แล้ว
ลูกไม้หรือว่าพาสเทลค่ะ
อาจจะเป็นสีชุดชั้นในอะไรเงี้ย
ลูกไม้หรือว่าพาสเทลก็คือสี
สีพาสเทลสีพาสเทล
โอเคมาดูกันว่าจะตอบตรงกันหรือไม่นะครับผมถ้าพร้อมแล้ว
เปิดเลย
เฮ้ยถูก
ถูกปะ
ถูกเฮ้ยแบบไม่ตีมึงวะเนี่ย
ยากเอ้ากูยังไม่ได้ผิดเลยตีเลยกูอ่ะ
มันไส้เฉย
มา
ต่อไปข้อที่4นะคะคับ A หรือว่าคับ C
ที่มันต่างกันไงวะ
อ๋อท้ายๆใหญ่
A เล็ก
A เล็กเหรอ
C คือใหญ่อ้าว
พร้อมแล้วเปิดเลย
โอ้ผิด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 โอ้
กูอยากจะตอบคำซีกูตอบไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กูรู้เลย ใส่จริงเอาไปเกมเลยอันนี้คือเขาเป็นกระถางเอาใจเราไม่ใช่เอาใจเมีย
ไอ้ก้อยโทรมาบ่นเนี่ยเฮ้ยสมบอลบีบตูดหน่อยอย่างเดียวเลยบีบตูด
ล่าสุดให้ไปศัลยกรรมเอาหัวนมไปที่ตัว
แล้วไม่ต้องแพง
ต่อไปข้อที่5นะคะ hardcore หรือว่าโรแมนติก
เฮ้ย
อันนี้
ไม่เจอถามนี้มั้งวะ
อันนี้มันเกี่ยวกับไม่น่าจะใช่เพลงว่าน่าเป็นการกระทำรัก
การกระทำรักการกระทำรักถ้าพร้อมแล้วเปิดครับ
ปั๊บ
โรแมนติกโรแมนติก
แล้วมึงเรียกว่าโรแมนติกบอล
ต่อไปข้อที่6ตายหรือว่าอรไทยค่ะ
คนเดียวกันไม่ใช่เหรอ
แล้วแต่จะเรียกอะไรก็ได้ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไร
ไม่รู้
เรื่องหัวหรือท้าย
อย่ามองกันอย่ามองกันนะครับอย่านะอย่านะ
พร้อมแล้วเปิดครับ
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
ทำไมเลือกอรไทยครับ
กูชอบชื่ออรไทย
ทำไมเลือกตาย
มันสั้นดีมันเรียกมันต้องแบบว่าอรไทยสามพยางค์มันยาว
ชอบมันสั้น
ชอบแบบรวดเร็วรวดรัดรวบรัด
รวบ
ต่อไปข้อที่7พระหรือว่าอรหันต์
โอ้โหเย้ย
คำถามที่อะไรเนี่ย ตบกูเลยตบกูเลยเอากูให้ตายเลยสัตว์
ลองก่อนลองก่อนมันมีแค่ 50%
ใจจะตรงกันจริงๆหรือเปล่าพระหรืออรหันต์มึงอรหันต์แน่เลยไม่ใช่อรไทย
โอเคไปเลย
เปิดพระทั้งคู่ ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ
ต่อไปข้อที่8
ข้อที่8แล้วผิดเป็น2แล้วนะครับผิดเป็นครูไป
กลัวเมียหรือไม่กลัว
เฮ้ยวัดใจกันเลยทีเดียวเชียว
ที่บอกเลยว่าต้องสุดยอดมากๆถึงจะตอบได้นะครับ
คน
ออกมาจากใจจริง
ๆตอบความจริงนะครับอย่าโกหกประชาชนนะครับโกหกประชาชนนะครับโกหกห้ามโกหกประชาชนนะครับควรตอบความจริงครับ
พร้อมแล้วหมุน ไม่กลัว
โอ้
โกหกโกหก
กี่หกเราแล้วนี่พี่บ้านี่
ทำไมถึงไม่กลัวถามหน่อยแต่ทำไม
เราไม่ได้กลัว
เวลาเมียด่าชอบโทรหาเพื่อนตลอด
เกรงใจเราแค่เกรงใจ
ให้เกียรติ
ให้เกียรติกัน
ทำไมไม่กลัว
เพราะว่ากูไม่กลัวมันนะมันก็ไม่กลัวกูเหมือนกัน คือซัดกันนัวอยู่บ้านซัดกันนัวเลยอ่ะ
ข้อต่อไป
ข้อต่อไปข้อที่9อาบอบนวดหรือว่าคาราโอเกะ
โอ้ยคำถามนี้ก็ต้องดู
ชัดเจนอยู่แล้ว
ว่าสถานการณ์แบบไหน
เฮ้ยใครจะรู้นะที่จะบอลแบบ
ต้องเขาอาจชอบร้องเพลงตอนเช้าก็ได้แล้วตอนที่ค่อยๆไปอาบนวดอีกทีนึง
พร้อมแล้วเปิดครับ
ว่าแล้ว ทำไมมาไป
ทำไมคาราโอเกะไม่ชอบคาราโอเกะ
ชอบร้องเพลง
ไปร้องเพลงเฉย
แต่ร้องฟังหน่อย
เอาเพลงเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้เลยเพลงเมื่อกี้เลย
เพลงเมื่อกี้หน้าคนรักเก่า
เก่า
จนขึ้นสนิม
แต่
แม้จะยิ้มยังยิ้มไม่ทันสมัย
แต่
โอเคแล้วร้องเพลงนวดหน่อย
นวดคนรักเก่า มันเก่า
ใช่ใช่ ข้อต่อไปสุดท้ายใช่ไหมสุดท้ายแล้ว
ผิดไปเท่าไหร่แล้วผิดไป3แล้ว
คำถามมา
สุดท้ายนะคะโอฮาหรือว่าหน้า
เอาแต่ละคำด้วย
จะเลือกอะไร
ต่อยแม่งเลยสัตว์
ถามมา
เอาเป็นกูเลือกถูกอ่ะ
เลือกถูก
เอาดิเอาดิ
เอาดิโอหรือ
ชี้ใครก็ได้นะเลือกถูกกันหมดอ่ะ
โอเค ไป1 2ไปเลย
โอ้โหโอ้โห ร้อนตายเลย ร้อนตายไปเลยจาน
เหี้ยโหดจังวะ
ไอ้เหี้ยรวมๆแล้วมันพอดี
มันรวมกันเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันได้ไง
อ้าวกรรมการว่าไง
ฮะ
กรรมการ
เพราะอะไร
โอฮาน่า
เราก็ขึ้นมาดู
โอฮาน่า
เถือว่าจบสวยโอเคนะครับ
เพราะว่าถ้าชอบโอฮาก็จะเป็นโอฮาโอฮา
โอฮาน่า
มึงเป็นอะไรเนี่ย
อ้าวถือว่าจบสวย
จบสวยครับ
จบด้วยคำว่าชื่อโอฮาน่า
แล้วจบแล้วพากูไปหาหมอด้วย
ทำไมเพราะอะไร
ปวดหัว
โดนตีเหมือนสมองจะกลับเลย เจ็บประสาท
แหลกไอ้แหลกกัน
ประสาทแดกอะไรอย่างเงี้ย
หลังตีแหลกกัน อ้าวเปิดคู่ยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว แสดงว่าตอบไม่ตรงกันข้อสุดท้ายแต่ว่าด้วยตรงใจของเราทุกคน ทั้ง7คนก็จะเป็นโอฮาน่าอย่างนี้เองนะครับผม โอเคครับผมถ้าเกิดชอบคลิปอย่างนี้เอามาพูดหน่อย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โอฮาน่าด้วยนะครับ
เสื้อสวยๆที่มีโอน่าช็อปนะครับ
น้ำยาปรุงนวด สติ๊กเกอร์ลาย
สติ๊กเกอร์ลายนี่บอกว่าเลยว่ารออีกหน่อยนึงจะมีแบบออกเสียงแล้วด้วย
เป็นดุกดิก
ดุกดิกด้วยเหรอ
ดุกดิกออกเสียงพูดจาได้ใช้ไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้ง ตรงกันไหมครับตรงกันไหมครับร้านกันพร้อมแล้วตามกันไปหีโอเค ทุกคนชอบหี
โอ้แม่นนางเธอสายเอวระยกย้ายรอยยิ้มเธอช่างสดใสแต่ฉันสนใจแค่บันท้ายผู้ชายแล้วก็มองเธอหมดพอเธอมันนานลงไหลถึงผมจะดูทรงโจรแต่ผมไม่มีพิษภัยแม่นวลนางเธอยกย้ายเธอสายเอวระบันท้ายยิ่งมองยิ่งมองนานๆมันยิ่งจะพาใจหวั่นไหวอยากจะเข้าไปทักทายแต่เห็นบันท้ายแล้วละลายดึงดูดสายตาของผู้ชาย